สวัสดีค่ะสวัสดีพ่อพรขอนแก่นค่ะ
จ้าสวัสดีครับ
อันวันนี้มาตามโค้งสุดท้ายค่ะ
มีเพิ่มนะลูก
ค่ะ
มีเพิ่มเอา ติดสามตัวงวดที่แล้ว มันเป็นเลขคำนวณของพ่อแหละมัน งวดที่แล้วพอเฮ็ดได้3031งวดก่อนนู้นมันได้942มันติดอยู่ล่างตลอด
ครับ
งวดก่อนนั้นก็960มันก็ออกแต่พ่อบ่ได้ให้หนูไปเนาะ
อ๋อครับ
นะพอเพิ่งนั่งคิดมื้อนี้พอว่างก็เลยมานั่งคิดใหม่ งวดนี้มันได้568
568
แม่นลูก
อืมครับ
568แล้วก็789
อ๋อเป็นเลขสามตัวใช่ไหมครับพ่อ
สามตัวลูกสามตัวแต่ตรง568นี่ มันจะเป็นเลขที่เขาดีตัดเลนสองตัวได้อะลูก
อ๋อครับ อ๋อ 568
568พอมานั่งพอจดพอจดไว้ดูแล้วเราเป็นบทเขาเฮ็ดไว้พอมาเฮ็ดย้อนไป คือมันเป็นสูตรเก่าเนาะเพราะว่ามัน หลุดไปอีกมันหลุดไปมันที่เฮ็ดงวดมันหลุดไปงวดหนึ่ง
ครับ
พ่อก็เลยบ่เฮ็ดต่อ พอลืมมันล่ะบ่ได้เฮ็ดบ่แม่นบ่เฮ็ดต่อมันลืมมันหลาย
อ๋อครับ
มันหลายสูตรแต่เพราะว่าเพิ่นเอ๊ะมันเข้าติดต่อกันมา4-5งวดตั้งแต่960มา มันก็ออก90นั่นแหละก็ออกบนข้างบนน้ำเนาะมัน690
ครับ
แล้วก็มาได้9942มันก็ได้ 42งวดที่แล้วได้031ก็ออก31
ครับ อ๋อครับโอ้สุด
งวดนี้ได้568ลูก
ครับ ครับ อันสูตรนี้ของพ่อเข้ามาสี่ห้างวดแล้วใช่ไหมครับพ่อ
568 ไม่ใช่ลูกใช่สูตรที่พ่อไม่ได้ให้หนูไปอะเนาะ
อืม ครับ
แล้วสูตรบนจริงๆอะมันเป็นที่จริงมันเป็นเลขล่าง
ครับ
ไอ้เป็นเลขข้างเป็นเลขเลขล่าง มันมีอีกสูตรหนึ่งเป็นเลขข้างบนตรงๆอะเนาะลูก
ครับ
7789หรือ5589
อ๋อครับ
แต่ไอ้568นี่ พ่อชอบอยู่ แต่พ่อไปซื้อลอตเตอรี่มาไว้หมดแล้วล่ะกลับไป
อืม ครับ
ได้86 56 66พ่อซื้อมาเนี่ยเนาะ
ครับ
อย่างละใบ ลองติดไว้
ครับ
568สวยลูกเลขสวย
ครับสวยครับพ่ออ๋อก็คือว่า5 6 8ต้องตัดเล่นด้วยใช่ไหมครับพ่อ
มันออกล่างนี่ลูกมันออกล่างมา4 งวด5 งวด
อ๋อ อ๋อครับครับ
เนี่ยงวดที่5งวดที่5เหลืออยู่568
อ๋อคือว่าเข้าล่างมาสี่งวดใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่ใช่
อ๋อครับ
568แต่พ่อชอบจริงๆ8มันต้อง8เพราะว่ามันจะอยู่หลักสิบข้างล่าง 6 6นี่ก็คือเป็นหลักหน่วย
ครับ
เพราะมันอีกสูตรหนึ่งพอได้มา มัน5 งวดมันก็เข้าหลักหน่วยทั้งหมดแล้วงวดที่แล้วได้1วันนี้ได้6หลักหน่วย
ครับ
5 6 8หรือ5 8 6 6 8 6 5 6
อืมครับ ครับ
เอาแค่3หาง เอายืน6ไว้ข้างหลัง
ครับ
เป็นหลักหน่วย5 5กับ8เป็นหลักสิบ
อ๋อครับ
5 6แล้วก็8 6
ครับ
ล่างอ่ะนะลูก
ครับ
ถ้าเอามารวมกันเผื่อมันพอมันออกข้างล่างมา ตีหางวดนี้เพราะว่ามันอาจจะลอยถึงมาเป็น5 8 6ข้างบนก็ได้
อ๋อครับ อ๋อก็มาบนได้เหมือน
แต่เลขที่ก็ ฮัลโหล
ครับ
ข้างบนที่เป็นสูตรบนเดิมๆของพ่อเนาะมันจะได้789 579
ครับ
5 7 8 9
ครับ
4 ตัว5 7 8 9มันเป็นเลขข้างบนนะลูกแต่สลับมันจะอยู่ตรงตำแหน่งไหนกันนั้นแหละ
อืมครับ
มันเป็นเลขบน แต่พ่อก็จะตัดให้หนูก็คือ7 7 8 9แล้วก็5 7 9
ครับ
เป็นเลขข้างบน3 ตัวนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
ข้างล่างพ่อก็ให้8 6 5 6 6 6
อืม ที่
ถ้ามันคุณก็ไม่ต้องกลับเลย
ครับ อืมก็คือว่าพ่อจะเน้นในตัว5 6 8นี่ใช่ไหมครับพ่อ
ใช่ลูกใช่ แต่มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรเลขล่าง
อืม
มันเป็นสูตรเลขล่างมันคือมันเข้าขึ้นมาใน11งวดมันอยู่ล่างตลอดมันขึ้นบนอยู่งวดหนึ่ง
ครับ ครับ
งวดรู้สึกว่าเป็นงวด
อืมถ้างั้นก็ให้กันไว้ทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะพ่อเนาะ
ใช่ลูกใช่
อืม
อัน 3398ยังเอาอยู่บ่ค่ะพ่อ
เจ็ดให้ มันก็มีอยู่ในสูตรนะลูก
อืมครับ
มันจะหลายเนาะมันจะเรียกตนผู้เล่นน้ำพอกับผู้รู้จะเห็นอย่างไรมันมีแบบนี้
ครับ
ก็ให้บอกมันมานั่งคิดดูแล้วก็เอ๊ะมันหลายพอไปสองคิดสองใจสองใจลูกดีพ่อว่า แต่นักเรียนเพิ่นบ่ย่านดอกเนี่ยลงทุนไปนิดๆน้อยๆเอาลองเบิ่งก็ได้บ่เล่นก็เขาสิเพิ่นลองเบิ่ง
ครับ
แต่สูตรเต็มๆของพ่อมันก็มี5 8 5 6 8 5 8 6เนี่ย ที่พ่อชอบเป็นชอบแต่มันเป็นเลขล่างแต่บางงวดนี้มันจะขึ้นบนหรืออยู่ล่างพ่อก็บอกโน่
อืม ครับ
เน้นก็เน้นให้ก็คือเน้นเลขล่าง8 6 5 6 6 6 สามหาง
อืมครับ
ข้างบนพ่อก็789 589 389ที่พ่อให้น้องไปเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่มันแต่สามแค่สามหาง หางบนเลยตัวเป็น
อืม แต่
กันไม่ก็ได้
ครับ อืมแต่ส่วนใหญ่เลขของพ่อมีแต่68กับ98เนาะพ่อ
ใช่ลูกใช่
อ๋อครับ
มันเป็นเลขสวยผมมานั่งดูเลขสวย ที่จริงมันเข้ามาตลอดทีนี้พ่อลืม เขียนไว้แล้วลืมแล้วพ่อไม่ได้ทำต่อ มันไม่ได้ทำต่อมันมาทำย้อนหลังมา เข้ามาสี่ครั้งว่า เสียดายโอกาสอยู่ มันเพิ่งเข้างวดที่แล้วนี่แล้วที่เห็นอยู่คือ31
อ๋อครับ
วันนี้ก็คือ ไม่86ก็56หวยงวดนี้หรือมันคาเบิลก็คือ66
อืมครับ มันมีเปอร์เซ็นต์มาเบิ้ลไหมครับพ่อ
ครับ น่าจะลูกพ่อหวยออกวันจันทร์น่าจะมี66แต่เมื่อคืนพ่อฝันว่า
อืม
พอเดินไปกับเด็กสองคน อันนี้มันพอไปถึงสะพานเด็กมันตกน้ำไปทั้งสองคนมันจะออก11หรือเปล่า ฝันนั้นลูกฝันนะไม่เกี่ยวกับสูตรเนาะ
อืม ครับ
เด็กมันตกน้ำเด็กสองคนมันก็เป็นเด็กตัวเล็กๆนี่นะ
อ๋อครับ ครับ
แล้วเดินไปถึงสะพานก็หล่นลงไปในน้ำทั้งคู่เลยแต่พ่อยังอยู่ข้างบน
อืมครับ
หรือดอกนี้จะออกเบิ้ล11หรือ6611แล้วก็ยังคิดอยู่ยังไม่หาจะไปหาลอตเตอรี่จากใบสองใบอย่างนี้หนึ่ง
อ๋อครับ
เนี่ยความฝันของพ่อนะลูก
ครับ อันความฝันของพ่อเอาด้วยไหมครับ
ก็ เอาไปเลขมันเล่นเลขง่ายๆอ่ะเนาะลูกแค่11ตัวเดียว
อ๋อครับ
เลขง่ายๆ11 86 56 66 11สี่หางไปข้างล่าง
ครับ
นะ
ครับ
ข้างบนก็คือ789แล้วก็579แล้วก็398อะไรพันนั้น
ครับ
สามหางข้างบนให้สามตัวไปเลยไม่กล้าตัด
ครับ
ให้บอก FC ว่า568ให้พิจารณาดูว่ามันจะอยู่ตรงไหนแต่มันออกล่างมา5 งวด
ครับ
อยู่ล่างมาตลอด
อืมครับคือว่า568เป็นตัวเน้นของพ่อใช่ไหมครับ
ใช่ลูกใช่
อ๋อครับ
จะอยู่บนหรืออยู่ล่างแค่นั้นแหละ
ครับ ก็ต้องกันบนล่างไว้ใช่ไหมครับพ่อ568
ใช่ลูกสามตัวข้างบนก็568ข้างล่างก็คือ56
อืม
86 66
ครับ เพราะว่ามัน
ถ้าเลขฝันก็ ถ้าเลขฝันก็คือ11
ครับ
เอาแน่นอนไม่ได้กินมากไป
ครับ <chuckles> อืมครับก็ขอขอบคุณพ่อพรนะครับผมสำหรับแนวทางที่ได้มานำมาแบ่งกัน FC นะครับผมเนาะขอบคุณครับ
ครับครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของพ่อพรนะคะ ทางช่องก็นำเสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ความฝันของพ่อกะ11เนาะค่ะ เขียนเป็นปากกาสีแดงไว้นะคะมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ